รู้จัก ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ผู้ประกาศชื่อดังหลังตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 บินออกได้ดีกว่าช่อง 7 เป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศมากความสามารถของวงการข่าวอีกคนหนึ่งสำหรับ ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ธรรมวุฒิ อดีตผู้ประกาศข่าวฝีมือดีของช่อง 7 HD ที่ตอนนี้เธอย้ายมาอยู่ช่องวัน 31 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันที่ 14 กันยายน มีรายงานว่า ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ธรรมวุฒิ ผู้ประกาศข่าวสำนักข่าวนิว ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมจากการประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ 14 แสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นอีกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่าง ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ธรรมวุฒิ ผู้ประกาศข่าวช่อง 7 HD และยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสดอย่างเจาะประเด็นเด็ดนอกสถานที่เมื่อครั้งเกิดอุบัติเหตุในประเทศไทยในพ.ศ. 2554 จนได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมต่อความสามารถของเธอ ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ เริ่มแรกทำงานเป็นทนายความที่สำนักงานกฎหมาย ALL Law Office ต่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวที่ช่อง 7 สี ช่วงแรกอ่านข่าวภาคเช้ารายการข่าวด่วนเด็ด 7 สี เด็ดข่าวดึก ถัดมาเป็นนักจัดรายการวิทยุคลื่น FM 101 VR1 ก่อนที่ล่าสุดเพจ HD Society FC7 ได้ประกาศข่าวที่น่าใจหาย ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 ซึ่งได้ระบุข้อความว่า #แอดสายฝัน ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ธรรมวุฒิ ผู้ประกาศข่าวมากความสามารถช่อง 7 HD ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 HD ย้ายบ้านหลังใหม่ปักหลักช่องวัน 31 โดยสิ้นสุดภาวะการเป็นพนักงานผู้ประกาศข่าวช่อง 7 HD วันที่ 16 เดือน 9 2022 แอดสายฝันขอให้คุณแจ็คโชคดี ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานและมอบความสุขให้พวกเราชาว 7 สีนะคะปลอแอดสายฝันกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่พักร้อนไป วันนี้มาดึกหน่อยฝันดีค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริง ‘แจ็ค ศรีสุภางค์’ ผู้ประกาศข่าวดัง หลังตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 โดยเธอนั้นเกิดวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2523 ที่จังหวัดตรัง ปัจจุบันอายุ 41 ปีนั่นเอง